สวัสดีวันนี้เราได้พัสดุมาสองพัสดุนี่นะด้านหลังก่อนให้ดูด้านหลัง ก็ อืมคือเราแกะไปแล้วแหละแต่ยังไม่เห็นข้างใน ก็คือมัวแต่เลือกเลือกว่าจะแกะไหนก็เลยเต็มเมมก่อน นะคะ แล้วมันตะกี้แม่หลังเข้ามาพอดี มันก็เลยหยุดเลย ก็เดี๋ยวมาแกะของซื้อกันก่อนเลย อันนี้คือของซื้อนะ ไม่ขอบอกชื่อร้าน อันนี้คือโน้ต อันนี้คือของเราสั่ง มันมีแพ็กเกจแหละ แต่ว่า เราว่าเราดึงออกไปแล้ว ว่าพอแพ็กเกจมันส่งมาเป็นสองห่อ โน้ตของเราสั่ง มีปลา อันนี้เราแค่หยิบออกมา อันนี้บีบอันมาคนเดียว แล้วก็มีสตรอเบอรี่มิกกี้ แล้วก็เป็น เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่งแกะเมื่อตะกี้แล้วก็เต็มพอดี เนี่ย อันนี้คือด้านหลังนะ โน้ต อันนี้ยังไม่ได้เปิดดูเลย มีแต่ของชอบเรา <coughs> ขนมเหรอ เย่ทูอันอาลีน เอช เค Donuts เรามีอยู่ชิ้นหนึ่งแล้วเทรดไปแล้ว แป๊บนึงนะ แป๊บนึง แป๊บนึง แป๊บนึงนะพอแล้ว โอเคนะ ก็จะเป็น เอช เค Donut นะ แล้วก็จะเป็น ยังไม่เดี๋ยวนี้ อันนี้อยากกินนะว่ามันคืออะไร อันนี้ไม่มีลายเส้นของเราอันเก่ามีลายเส้น อันเนี้ย เอ้ยขนมปังโปด อืม อร่อยมากชอบเวอร์ แล้วก็หมดแล้ว ของที่เราต้องการมากที่สุด น้องบอกของที่เราชอบ มีทั้งหมดเลยก็จะมีสาม สี่ชิ้นนี้ที่อยากได้พอดีเป๊ะเลยเป๊ะเวอร์ กำลังหา เอช เค Donut อยู่ คือเราอยากเทรดไปแล้วไงแล้วมันก็เหลือแต่สีน้ำตาลสีน้ำตาลแล้วก็เอาไปทำ homemade แล้ว ก็ เหลือ สตรอเบอรี่สีชมพูที่เรายังรักได้ อันที่แล้วมันแข็งเวอร์ไม่ slow ด้วย ก็ไม่รู้มีคนเทไปได้ยังไงนะ ก็ไม่มี ball chain ไม่มี tag แต่อันนี้มีทั้ง ball chain มี tag มีลายเส้น โอ้ทำไมไม่เอาละทำไมไม่เอา tag เอช เค โดนัท I love เค ที นี่มัน Hello Kitty Sweet Cafe มีอันนี้ก็อยากได้แบบมีลายเส้น แต่ว่าอันนี้ก็ slow อยู่ก็ชอบอยู่ ไม่หรอก นั่นก็จะเป็นชุดแคคแคคแม่ชุดคริสต์มาสได้แล้วนะ น่ารักเวอร์ ไม่ต้องอยากจะกระจี้ลี อีก แครกมาก รออีกสามสีนะ ยังไม่มา เดี๋ยวมาเมื่อไหร่เดี๋ยวบอกนะจ๊ะ บ๊ายบาย